สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่มัดมาแชร์ช่อง The Mom Family นะคะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการที่นักเรียนจะได้รับเงิน สองพัน บาทนะคะ ว่ามีการเช็คสิทธิ์แล้วนะคะ แล้วก็เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของนักเรียนได้เลยนะคะ ของลูกเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นการแล้วก็การโอนเงินนะคะ จะโอนเงินผ่านหมายเลขบัญชีธนาคารที่เราได้ทำแบบสอบถามและส่งประวัติข้อมูลของเรานะคะ ไปทางโรงเรียนนั่นเอง แล้วก็โรงเรียนเนี่ยจะทำเรื่องไปนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยแว่วๆมานะคะ แม่มัดต้องบอกก่อนนะ แว่วๆมาว่าจะจ่ายเงินนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็คือสิ้นเดือนนี้นี่เอง เดี๋ยวจะต้องมารอดูนะคะว่าจะเป็นข่าวที่แน่นอนหรือเปล่านะคะ อันนี้แว่วๆมานะ ต้องบอกว่าแว่วๆมาก่อนนะคะ ซึ่งการเยียวยานักเรียนเนี่ยนะคะ เปิดช่องทางให้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ครบทั้งนักเรียนโรงเรียนภาครัฐ แล้วก็โรงเรียนภาคเอกชนนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็แอปพลิเคชัน สธ on Mobile ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้โหลดนะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เราไปโหลดปุ๊บแล้วเราก็ลงทะเบียนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน เอ่อ ของลูกเรานะคะ แล้วก็เลขประจำตัวนักเรียนนะ ก็คือเราใส่สองอันนี้เข้าไปมันก็จะขึ้นมาว่าผ่านไม่ผ่านนะคะ ก็ อ่าก็คืออันนี้นะคะ การช่วยเหลือ สองพัน บาทเนี่ย ก็จะเป็นการช่วยเหลือของปีการศึกษานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สนับสนุนใช้จ่ายเพื่อลดภาระให้แก่ผู้ปกครองในอัตรา สองพัน บาทนะคะ แล้วก็จะมีการช่วยเหลือค่าอินเทอร์เน็ตของนักเรียนเดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาทอีก สอง เดือนด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้แม่มัดก็ได้ลงทะเบียนไปครบหมดแล้วนะ ของลูกๆทั้งสามคนเลยนะคะ ก็แล้วก็พอเราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย เราก็มาเช็คสิทธิ์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่มัดเองได้ทำการเช็คสิทธิ์ของลูกชายของมัดเองเนี่ยทั้งสามคนเลยนะคะ ก็ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไอแอปพลิเคชันตัวเนี้ยมันตรวจสอบโรงเรียนที่ลูกเราเนี่ยเรียนอยู่นะคะ ได้รับการ จัดตั้งถูกต้องกฎหมายหรือเปล่านะคะ จัดตั้งแบบถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านะคะ ตรวจสอบได้ว่าครูที่สอนโรงเรียนเอกชน มีใบประกอบวิชาวิชาชีพครูหรือไม่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนี้มันมีข่าวมาเยอะเนาะ แล้วก็ค้นหาโรงเรียนเพื่อเข้าเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสามัญโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงเรียนนอกระบบได้นะคะ แล้วก็ครูเอกชนเนี่ยตรวจสอบค่ารักษาพยาบาลได้นะคะ ก็แอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถใช้ได้หลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็ บางคนเนี่ยไม่ไม่โหลดแอปพลิเคชัน แต่สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ก็ได้ ซึ่งแม่มัดเองก็ได้ทำการตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็เราใส่แค่หมายเลขประจำบัตรประจำตัวประชาชนของลูกชายเรานะคะ แล้วก็ลูกชายหรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะ แม่มัดมีแต่ลูกชายเนาะ แล้วก็ใส่ หมายเลขประจำตัวของนักเรียน แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่รหัสที่เห็น แล้วก็กดลงไป แล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลนะคะ มันก็จะขึ้น มาเป็นว่าโอเค ท่านได้รับสิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มัดจะมีรูปให้ดูอ่ะละค่ะ แล้วก็วิธีการเช็คอีกหนึ่งช่องทางคือแอปพลิเคชัน เห็นไหมคะ แอปพลิเคชันของสช on Mobile นะคะ ก็เราจะมี คิว อาร์ Code ตรงนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวแม่มัดเนี่ยจะทิ้งลิงก์ข่าวที่แม่มัดอ่านวันนี้นะคะ เอาไว้ในคลิปให้ด้วยข้างล่างคลิปนะคะ พอเรากดไปปุ๊บนะคะ มันก็จะมีคลิกให้ตรวจสอบนะคะ เรากดไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่มัดจะทิ้ง ลิงก์ข่าวอันนี้เอาไว้ให้ด้วยนะคะ ก็แม่มัดไม่ได้ลอกคัดลอกลิงก์ออกมานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยกดเข้าไปมันอาจจะพาไปหน้าอื่นนะคะ อันนั้นมันเป็นช่องทางที่ตรวจสอบที่ไว้ใจไม่ได้ แต่ว่าที่มันเอาเอ่อเอามาอ่านตรงนี้นะคะ ตรวจสอบได้ปลอดภัยนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ดีกว่านะคะ ก็ พอเราทำการโหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ ลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนลูกเรานะคะ แล้วก็ ใส่ หมายเลขประจำตัวของนักเรียนนะคะ ที่อยู่โรงเรียนว่าหมายเลขประจำตัวอะไร ซึ่งถ้าเกิดเราจำไม่ได้หรือว่าไม่ทราบให้สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ พอเราใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะพามา กดคำว่าตรวจสอบสีเขียวๆนะคะ พอกดตรวจสอบสีเขียวๆปุ๊บนะคะ มันก็จะมาขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยตรวจสอบสิทธิ์ตามโครงการความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของอ่าด้านการศึกษาช่วงโควิด สิบเก้า อัตรา สองพัน บาทต่อคนนะคะ สำนักงานกระทรวงศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองนะคะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บนี่เลยค่ะ พอกดตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก็มีข้อมูลการมีตัวตนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากระบบนักเรียนรายบุคคลนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ย ใช้เวลาในการแสดงผล ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรนี้เป็น การแสดงผลของแอปพลิเคชันนั้นๆนะคะ แล้วก็มีชื่อนี่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่มัดมาแชร์นะคะ โรงเรียนก็แม่มัดมาแชร์นะคะ ระดับชั้นก็แม่มัดมาแชร์ แม่มัดมาแชร์ได้ สองพัน นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ พอเราตรวจสอบพบมันก็จะเป็น พบข้อมูลการมีตัวตนนะวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่ง ลูกชายของแม่มัดก็อยู่ม สี่ นะคะ อันนี้ของคนกลางนะคะ แล้วก็คนเล็กเนี่ยอยู่ป สาม แล้วนะคะ คนโตเนี่ยก็ปวส ปี ปีหนึ่งนะคะ ก็น่าจะได้สิทธิ์ทั้งสามคนแหละนะคะ ก็ตอนนี้เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้สองคน อีกหนึ่งคนเนี่ยเขายังไม่ได้ทำเรื่องอะไรมาเลยนะคะ ยังไม่มีการให้ยื่นหรือว่าอะไรเลย เดี๋ยวจะต้องไปรอดูนะคะ การโอนเงินอย่างที่แจ้งไปนะคะ แว่วๆมาว่าจะโอนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เดี๋ยวเราจะต้องไปรอดูก่อนเนี่ย ซึ่งบอกก่อนว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน นอกจากเงินอ่ะมันจะมาอยู่ในบัญชีของเราแล้วนะคะ นั่นคือความแน่นอนนะคะ ก็แม่มัดทำคลิปมาแจ้งเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่มัดมาแชร์ช่อง The Mom Family ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ รับชมและรับฟังนะคะ ก็ใครมีคำถามคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แม่มัดก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ